15 มกราคมเช้าหมอกหนากลางวันร้อนขึ้น วันนี้มวลอากาศเย็นยังคงมีกำลังอ่อนค่ะ โดยมวลอากาศเย็นกำลังแรงรอบใหม่ได้แผ่ลงมาถึงประเทศจีนตอนใต้แล้ว และจะเข้าปกคลุมภาคอีสานก่อนเป็นพื้นที่แรกในเช้ามืดวันที่ 16 มกราคมนี้ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 4 เตือนอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบน และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย ส่วนหลังวันที่ 20 มกราคม ภาคใต้เตรียมรับฝนตกหนักและลมแรงขึ้น บวกกับลมหนาวกำลังแรงที่จะลงมาเสริมอีก ทั้งหนาวทั้งฝนทั้งลมแรงต่อเนื่องกันยาวๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 24 มกราคมค่ะ สภาพอากาศของประเทศไทยในวันที่ 15 มกราคม วันนี้มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมยังคงมีกำลัง